สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาทดลองแล้วครับ สำหรับตัวขยายเสียง นี่นะครับ ที่เสียบใน ควนบุหรี่นะครับ เราสามารถกลับด้านได้ครับท่านผู้ชม กลับหัวกลับท้ายได้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้นะครับ ทีแรกก็กลับไปด้านนี้ใส่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับผู้ชมเราทีแรกตอนเราก็ เราใส่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่อย่างนี้มันติดไม่ได้ครับท่านผู้ชมนี่มันติดตรงนี้ครับไม่ได้ เพราะตัวนี้มันเขาเรียกมัน บ่ามันลึกครับก็เลยเราก็กลับด้าน <laughs> กลับหัวกลับด้านลองใส่ดูครับ ลองใส่ดูก็ เข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วก็จูนไปที่ ตัวเลขนี่ครับ ขึ้น 94 หรือ 95นี่ครับแล้วก็กดไปครับท่านผู้ชม เราก็กดไปตรงนี้ครับท่านผู้ชมปุ่มตรงนี้ครับ ของผู้ชมอาจจะแตกต่างกับผมนะครับ แต่ก็กดปุ่มให้หาขึ้นให้ได้ครับ นี่ตัวนี้ก็กลับหัวครับไม่เป็นไรกลับหัวเดี๋ยวผมทดลองใส่แล้วเขาใส่ใช้ได้ครับ กลับหัวว่าเขาได้ไหมนะครับ นี่เร็วเร็วเร็วหาขึ้นครับ หาขึ้นเท่าไหร่เก้า เขาบอกเก้าลองดูนะครับท่านผู้ชม แต่กลัว <laughs> กลัวว่าเสียงเพลงจะขึ้นนะครับ เสียงเพลงจะขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพูดให้ รบกวนเสียงเพลงเอาครับท่านผู้ชม นะบวกบวกบวก เสียงไฟเข้านะครับท่านผู้ชมดูครับดู นี่ครับเสียงไฟเสียงไฟนะเสียงดนตรีขึ้นนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองกดดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เรากดนี่ครับ นี่ครับ กดตรงนี้ครับเลื่อนเลื่อนเพลงเขาเรียกเลื่อนเพลงเปลี่ยนเพลงครับ นี่ครับเปลี่ยนเพลงครับ เปลี่ยนเพลง นี่เปลี่ยนเพลงครับ นี่เปิดเพลง
Normal voltage.
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เปลี่ยนเพลงได้ครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่เปลี่ยนเพลงได้ครับกับหัวกับท้ายได้ครับ ผม
Music play.
คิดว่าคงไม่ช็อตนะครับท่านผู้ชม
Playlist.
กดได้ครับ กดได้
Normal voltage.
ถือว่าได้ครับถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมกับหัวกับท้ายได้คงไม่ช็อตครับ เดี๋ยวลองใส่ไปก่อนนะครับ เพราะยังไงก็ไม่ช็อตเพราะว่าระบบนี้เขาจะเปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ เราปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ดูฟังเพลงกันครับ เนี่ย ขึ้นแล้วครับ แต่ขึ้นเราต้องให้มาอยู่ที่เก้า นี่นะครับ9495เนี่ยครับท่านผู้ชม แต่ดนตรีขึ้นไม่เป็นไรครับเพราะว่าเวลาเสียงเพลงอย่างนี้ก็คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับดนตรีแบบนี้ถ้าเป็นเสียงเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์ผมก็จะเสี่ยงดูครับว่า ผมโหลด YouTube ไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านี้ก็พอแล้วครับ เอาโคกเราพอละ <laughs> เพราะเสียงลิขสิทธิ์เพลง <laughs> ถือว่าเขาใช้ได้นะครับ เราก็มาเปิดสวิตช์นี่ครับ ปักนี่ครับ นี่ สวิตช์ตรงนี้ครับ นี่นะครับสวิตช์เลขหนึ่งเนี่ยครับนี่มันมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับเอาแค่เลขหนึ่งพอ เลขหนึ่งเลขหนึ่งนะได้ไหม เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งนะครับ นี่ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ มันมีอยู่สี่ระบบนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ เลขหนึ่งน่าจะเป็น วิทยุนะครับ วิทยุขึ้นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถือว่า ใช้ได้ครับ เราจะกลับยังไงก็ได้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เขาถือว่าเขาเล่นได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าเสียงเพลงขึ้นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเสียง นี่เล่นได้แสดงว่าระบบใช้ได้ครับ นี่ครับ เรากดนี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้เป็นเพลงเลื่อนเพลงได้ครับนี่ครับ เลื่อนเพลงได้ครับ เลื่อนเพลงได้ท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะครับ บางเพลงมันก็ดังบางเพลงมันก็ค่อยเพราะว่า USB เขาอัดมานะครับ อัดมาเสียงไม่เท่ากันครับท่านผู้ชม เอาครับพอแค่นี้แล้วครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับเราซื้อตัวนี้มาแล้วก็มาทดลองเล่นได้ครับ ใช้ได้ครับ เขาเป็นขึ้นเขาเรียกว่าขึ้น ระบบวิทยุนะครับ ตัวนี้จะเป็น สถานีวิทยุนะครับคล้ายๆตรงนั้นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับเราก็ไปจูนระบบวิทยุ FM เขาเป็นคลื่น FM นะครับถือว่าใช้ได้ครับท่านผู้ชมไปลองใช้ดูครับ ถือว่า นี่ก็เป็นเทปรุ่นเก่านะครับ ข้างในก็เทปเขากลืนมาแล้วครับ เป็นแผ่นซีดี ยังไงก็เขาก็ไม่ออกมาครับ ทำยังไงเขาก็ไม่ออกมาเพราะว่าเขา คงจะเป็นล็อกแล้วครับ ล็อกด้านในก็ไม่เป็นไรครับ เรามาเล่นระบบ วิทยุเอาครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเราจะปิดก็ ปิดสวิตช์เอาครับท่านผู้ชม นี่ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ระบบลองดูครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ฟังมือถืออยู่แล้ว แต่เราจะปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟจะดับไหมครับ ปิดสวิตช์มา เลขศูนย์เนาะ เลขศูนย์นะครับ ตอนนี้เลขศูนย์นะครับท่านผู้ชม เลขศูนย์มาดูครับ ปิดไหมดับดับครับนี่มันพ่วงกับสวิตช์ สวิตช์อะไรอ่ะสวิตช์ รถยนต์ครับนั่นในก็ไม่ช็อตครับ ถือว่าใช้ได้ครับท่านผู้ชม ถ้ากลัวช็อตเราก็ดึงออกอย่างนี้ได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับดึงออกเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะใช้เราก็ใส่เข้าไปใหม่ เพราะยังไงถ้าใส่เข้าไปใหม่นี่ขึ้นเขาจะล็อกไหมครับ ดูครับ เราไม่กดสั่งล็อกไหมครับ ล็อกแล้วก็มาเปิดตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชม เอามาเปิดตรงนี้ดูอ้าวเปิดแล้วนะครับ แล้วเสียงเพลงขึ้นไหมเดี๋ยวรอสักครู่ครับ นี่เขาจะล็อกขึ้นไหมครับ เขาขึ้น5959เนาะ ลองดูครับ เดี๋ยวลองดูนะขึ้นไหม โอเคครับ โอเค ใช้ได้ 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 เขาถือเขาว่าเขาทำงานใช้ได้ครับท่านผู้ชม นี่ขึ้น อันนี้ 95 95 95 95 95 ผ่านครับ ผ่าน นี่แต่ไม่ต้องดูเขา เขากลับหัว <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ท่านผู้ชมที่รถของท่านผู้ชมไม่กลับหัวกลับด้านก็สบายไปครับ แต่ตอนนี้ผมลองกลับดูเขา ขั้วเขากลับดูก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ